เอาล่ะ เอาล่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับ LGR Letgetrich Online กับ PokeMoney อีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเราเห็นว่าเขามีอัปเดตใหม่เว้ย ก็คือจะมีโหมด PVP มาแล้วนะ อ่ะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกม PokeMoney นะคะ เพื่อนๆก็กดตัว i มุมขวาบนได้เลยนะ ก็จะเจอกับคลิปที่เราอ่ะอธิบายเกี่ยวกับเกมเนาะว่าเราสามารถ earn กับมันได้ยังไงบ้าง แล้วก็มีการรับตัวฟรีด้วยนะ ก็สามารถกดเข้าไปดูคลิปก่อนได้เลยนะ หลังจากที่ดูคลิปนั้นเสร็จเพื่อนๆก็กลับมาดูคลิปนี้ใหม่นะ <laughs> ฝาก Subscribe กันด้วยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ได้ Subscribe กันเลยนะ โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามานะ อ่ะ เดี๋ยวกด play เลยดีกว่า ปรึง โอเค ก็สำหรับใครที่เอาน้องอ่าเจ้าตัวเนโกะเนี่ยเข้าไปทำการ staking อ่าใน part time job นะ เพื่อนก็ต้องทำการเอาน้องออกมาก่อนนะ ไม่อย่างนั้นมันจะเอาไป PVP ไม่ได้นั่นเองนะ เราลองแล้วเนาะ ก็ให้เพื่อนเนี่ยเลือกตัวอ่า choose all ตัวนี้เนาะ แล้วก็กดอ่ากดออกตรงนี้เพื่อทำการเอาน้องออกจากการ staking ขุดเหรียญนั่นเอง โอเค ก็อันนี้จะเป็นเนโกะที่เรามีตอนคลิปที่แล้วนะ ก็จะเป็น สอง ตัวนี้นะคะเพื่อนเราจะเอาไปเล่นในโหมด PVP เราก็ต้องไปตรง s l a ตัวนี้นะ แล้วก็บูดูกันปรึ้งเข้ามาก็จะเห็นน้อง สอง ตัวของเราแล้วนะ ใครที่เข้ามาแล้วไม่เห็นเนี่ย ก็แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้เอาน้องออกจากโหมด mining เออ หรือว่าโหมดการขุดนั่นเองเนาะ ก็เอาไปเอาน้องออกก่อนนะ ก็จะเสียค่าแก๊สประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ต่อตัวนะคะทุกคน เราก็ออกมา สอง ตัวเลยทีเดียวนะ จะได้ไม่เสียค่าแก๊สเยอะนะ โอเค ก็หลังจากที่เอาออกมาแล้วนะ เราก็จะเจอแบบนี้ใช่ไหม เราจะเอาน้องไป PVP นะ เราก็เลือกตัวเลยว่าจะเอาตัวไหนไปนะ เราจะเอาน้องตัวนี้ไปก่อนละกันนะ น้องตัวหนึ่งดาวเนี่ย เอาไปลองตีดูก่อนนะว่าน้องจะทำรายได้ให้เราได้เท่าไหร่นะ ก็กดเข้าไปเลยนะ ก็จะเป็นอ่าด่านเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เราสามารถข้ามไปตีด่านสี่เลยได้ไหม ก็ได้นะ ถ้าสมมุติว่าเราตีชนะเนี่ย เราจะได้ เอ็น เค จี เนี่ยที่ ห้าพัน เลยนะ เออ แต่น้องมันหนึ่งดาวนี่สิ เดี๋ยวเราลองเอาน้องไปตีดาวแรกกันก่อนดีกว่าเนาะ ซึ่งเราไม่แน่ใจนะว่าตัวหนึ่งเนี่ยสามารถตีได้กี่รอบอะไรยังไงนะ เดี๋ยวเราลองพร้อมกันเลยดีกว่านะ กด start ไปเลย ปรึ้ง อืม อีนอ อ่า N N K G M P Y นะ ก็ต้องฝากก่อนใช่ไหมเออ ต้องฝากก่อนนะ เพื่อที่จะเอาเข้าไปตีนั่นเอง อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าเราจะต้องใช้กี่ เอ็น เค จี ในการที่จะต้องเอาไปตีนะ โอเค เราจะฝากเท่าไหร่ดี เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะ เขาน่าจะมีแจ้งหรือเปล่านะว่าเราต้องใช้กี่ เอ็น เค จี หรือว่าอันนี้คือ เอ็น เค จี ที่เราต้องใช้ในการตีหรือเปล่า เออ น่าจะใช่นะเพื่อน หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราลองเติมเข้าไปสัก หนึ่งพัน เอ็น เค จี แล้วกันเนาะ อ่ะ เติมเข้าไป หนึ่งพัน ก็ deposit ตรงนี้นะเป็น หนึ่งพัน เอ็น เค จี เนาะ เพราะว่าตอนนี้เรามีประมาณ อ่า สองพัน กว่าเหรียญมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ก็มี สองพัน นะ เดี๋ยวเราจะเติมสัก หนึ่งพัน เหรียญละกัน ปึง โอเค ต้องบอกเลยนะว่าอันนี้เราก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะ ก็มาลองเล่นพร้อมเพื่อนๆเลย ปึ้ง โอเค ฝากไป หนึ่งพัน เอ็น เค จี นะ เหรียญ พี เอ็ม วาย เนี่ย เราว่าน่าจะได้จาก อ่า reward ในการเล่น พี วี พี ชนะหรือเปล่า แล้วจะได้เหรียญเป็นเหรียญ อ่า เหรียญตัวนี้หรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ โอเค confirm อีกรอบนะ เมื่อกี้เป็นการ approve นะคะทุกคน ก็เสียค่าแก๊สไม่เยอะนะ เสียไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ เสียน้อยมาก ปึ้ง เราจะลองฝากเข้าไป หนึ่งพัน ก่อนนะว่าฝากเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะตีมันจะเสียเท่าไหร่อะไรยังไงนะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูกัน ปึ้ง ได้หรือยังเอ่ย deposit นะ ขึ้นแล้วนะ อ่ะ ก็เหรียญเราหายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ wallet อ่า wallet ว่าเข้าหรือเปล่า ยังไม่เข้านะ ก็เดี๋ยวรอดู delay แป๊บหนึ่งนะ เขาบอกอะไรอะ wallet address can only withdraw once a day ก็คือเขาบอกว่า หนึ่ง วันเนี่ยสามารถถอนได้ หนึ่ง รอบต่อกระเป๋าเท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวเราลองรอเอ่อเจ้าตัว เอ็น เค จี เข้ากระเป๋านี่ไงมาแล้วเนาะ เออ มาแล้ว ก็ไปลองตีกันเลยดีกว่า ปึ้ง at last โอเค อันนี้ เอ่อ น้องเราเลเวลที่สองแล้วใช่ไหม ถ้าเราตีอันนี้เราจะชนะไหม อันนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราลองอันแรกก่อนละกันเนาะ ไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหม ไม่รู้ ไม่แน่ใจ บอกเลยว่าไม่รู้อะไร อุ้ย เช็ด โอ้โห แพ้ดิอย่างเงี้ย โอ้โห พลังน้องเราคือแบบน้อยมากนะ ยี่สิบห้า เท่านั้น โอ้โห รอบนี้ก็เฟลไปเลยนะ ได้ศูนย์ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปดูเงินในกระเป๋าเรานะ ว่าเสียเงินฟรีหรือเปล่า user ใช่ไหม อ่า ก็จริงๆด้วยนะ เสีย อ่า ตรงนี้นะ เพื่อนๆวิธีการดูนะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะ ไม่เป็นไร อ่า วันหนึ่งน่าจะตีได้สองรอบนะ อันนี้เราเหลืออีกหนึ่งรอบใช่ไหม โอเค ก็ตีทีนึงเนี่ยจะใช้ตรงนี้นะ เอ็น เค จี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตรงนี้ก็คืออันนี้จะเป็นเลเวลที่หนึ่ง อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นเลเวลที่สองก็จะเสียเท่านี้นะ อ่า ประมาณนี้ โอ้ ก็ถือว่ายากอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เราสามารถเลือกได้หรือเปล่าหรือยังไง มันจะสุ่มเหรอ เออ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆว่ามันจะสุ่มตัวละครหรือเปล่าหรือยังไงนะ ก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะ ก็เดี๋ยว อ่า เราจะลองเติมเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็จะใช้ตัวน้องอีกตัวหนึ่งมาตีดูนะคะเพื่อนๆ เอ่อ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดู status ก่อนนะ เมื่อกี้น้องเรานะ อ่า Total score สองร้อยสอง เองนะ โอเค แต่ว่าเมื่อกี้เข้าไปเหมือนจะมีแค่ยี่สิบห้าเองนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะต้องดูเอ่อเจ้าตัวสกอร์ของเราตรงไหนตรงนี้หรอ หรือยังไง ใครที่ทราบนะ ก็สามารถพิมพ์บอกได้นะคะเพื่อนๆ น่าจะตรงนี้เนาะ เออ โอเค ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะฝากมาอีกนิดนึงให้มันพอเล่นนะคะเพื่อนๆ โอเคเอาล่ะ ก็เราฝากมาแล้วนะ เพื่อนๆจะมีอีกแปดร้อยนะ ซึ่งเราจะเอาน้องสองดาวเนี่ยไปตีนะ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะ โอเค เนี่ยมันจะมีสามตัวนี้หรือเปล่า อ่า ไม่รู้นะว่าเขาจะยังไง เออ อันนี้ก็ไม่แน่ใจจริงๆนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวเราลองตีกันเลยดีกว่านะ ปึ้ง เออ รอบนี้เราน่าจะชนะนะเพื่อน ดูดู เอาละ ได้เวลา เฉิดฉายแล้วลูก จัดไป อ่ะ ตีไม่โดนไปซี ตีไม่โดนไปซี ตีไม่โดนเลย ปัง เรียบร้อย เราจะมาดูกันนะว่า เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ หรือว่ามันต้องสามตัวหรือเปล่าทุกคน สามตัวเมื่อกี้ปะ น่าจะใช่นะ น่าจะเจอสามตัวเลย เออ ถ้าเกมมีเสียงเนี่ยมันจะดีมากเลยว่าเขามีแต่ว่าเราปิดไปหรือเปล่า เออ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ตีมันลูก สู้ๆ เออ ตาย ตาย เอ้ย ยังมีอีกเหรอ พระเจ้า คนมาทางครอบครัวปะนี่ My God ไป จบยัง เออ จบแล้วนะเพื่อนๆ Oh my goodness ขออนุญาต capture โอเค capture เรียบร้อย เอาไว้ทำหน้าปก ได้มา พันห้าร้อย นะ เมื่อกี้ เราลงทุนไป เจ็ดเจ็ดเจ็ด ใช่ไหม หนึ่งห้าห้าเจ็ด ลบ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ได้กำไรมา เจ็ดร้อยแปดสิบ นะ แต่ว่ารอบแรกอะเราไม่ได้กำไรเพราะว่าเราแพ้นะ ก็ถือว่ายังได้กำไรนิดนึงนะ เพราะว่าเราตีสองรอบใช่ไหม เจ็ดเจ็ดเจ็ด คูณสอง มันพัน โอ้โห ได้ตั้งสามเหรียญแน่พระเจ้า <laughs> ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่ารอบนี้มาลองเชิงนะ ทุกคนก็ถือว่าได้อยู่นะ เออ ถ้าเราชนะ อ่า ก็เอาเป็นว่ายิ่งดาวเราเยอะเนี่ย เราก็จะมีโอกาสชนะเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เราว่านะ เราจะเอา เออ ไอ้น้องเวลหนึ่งเนี่ย ไปขุดไว้ตลอดกาล ขังแม่งเลย <laughs> ไม่เอาไปสู้แหละ พี วี พี ไม่ชนะแน่นอน เออ เราก็เอาน้องไป mining ต่อละกันนะ ส่วนสองดาวเนี่ยก็จะเป็นลูกรักของเรานะ ที่จะต้องเอามาตีทุกวันวันละสองรอบนะ ก็ได้อยู่นะเพื่อน เออ ส่วนเรื่องอ่าเหรียญที่เราต้องฝากมาตีเนี่ยเราว่ามันอยู่ที่ดวงนะว่าเราจะชนะหรือเปล่านะก็เหมือนการเดิมพันนั่นแหละเนาะเออคิดถึงเกมอะไรนะคริปโตซูนสมัยก่อนเลยอะทุกคนใครทันบ้างใครทันเม้นหน่อยนะเพราะว่าตอนนั้นเราก็เออเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะเพื่อนหลายหมื่นอะบอกเลยโอเคก็ เดี๋ยวเราจะเปิดอีกสองตัวละกันนะคะเพื่อนเออเปิดอีกสองตัวเพื่อที่จะเอามา เป็นกองทัพของเรานะเปิดตรงไหนวะลืม market เหรอไม่ใช่ อ๋อ presale สิอ่าเราจะเปิดอีกสองตัวนะคะเพื่อนๆก็เอามาสร้างกองทัพหวังว่าจะได้ตัวโหดๆนะ จ่ายไปเลยสองตัวปรึง โอเคปึ้งปึ้งปึ้ง มาแล้วตัวแรกจึงหนึ่งดาวชัวร์ เฮ้ยสองดาวมาว่ะทุกคน เฮ้ยสามดาวก็มา เย็ดเค แต่ว่ามันตัวซ้ำมาดิเอ้ยแต่อันนี้เป็นผู้หญิงปะเอาละถ้า breeding มานะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้นะคะทุกคนว่าแบบว่ามันเอามา breeding กันมันได้เท่าไหร่เอาเพิ่งเห็นตรงนี้หรือเปล่า เออตรงนี้น่าจะเป็นกำลังต่อสู้นะเพื่อนเดี๋ยวเราลองไปดูว่าใช่หรือเปล่า อ่ะยังไงก็คือใจชื้นแล้วหนึ่งว่าไม่ได้ตัวเกลือใช่ไหมใช่เอ้ยแต่รอบแรกที่เราไปตีทำไมน้องเหลือยี่สิบห้าอย่างไวเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูคลิปที่ตัวเองอัดละกันนะว่าครั้งแรกมันเกิดอะไรขึ้นนะอ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราได้ อีก สองตัวมาเป็นกองทัพนะคะทุกคนก็ได้น้องนิโกตัวเนี้ยชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วได้ได้ตัวเนี้ยเป็นผู้หญิงมาเพิ่มนะหนึ่งตัวแล้วก็ได้น้องตุนตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะสองดาวกับสามดาวเย็ดเคน้องตัวนี้ก็คงจะ <laughs> เธอก็ต้อง ไปขุดนั่นนะ เฮ้ยเมื่อกี้เราได้รางวัลมาใช่ปะเฮ้ยมันเป็นพันหกว่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองเอาตัวใหม่ไปตีเลยดีกว่าเออเออเออ เกม Atlas บริกันปรึง เอาละลองเจิมตัวนี้เลยจริง เราจะลองไปอันนี้ดีไหมเอ้ยเงินไม่พอไม่เป็นไรเอาอันนี้ก็ได้นะไป อีกรอบหนึ่ง สามร้อยสี่สิบสู้เขา ฉึกอุ๊ย ฉึก ตีไม่โดนไปสิโอ้โหโดนด้วย ปัง ตายไปแล้วหนึ่ง ตัวที่สอง น้องเราเป็นผู้หญิงนะก็อาจจะอุ้ยอ่อนแออ่อนแอ อดทนไว้ อย่าให้มันตีโดน อุ้ยเพิ่งตัวที่สองอยู่เลยอ่ะจะไหวปะเนี่ยตัวที่สามมา ไป เฮ้ยตีน้องโอ้โหตีไม่โดนชิบหายละ เออ อย่าไม่แข็งใจไว้ตีไม่โดนอีกแล้ว ไม่ เออ ตายไป อันนี้ตัวสุดท้ายปะโอ้โห my god สองร้อยห้าสิบ เฮ็ดเค จะตายไหม ต้องมาลุ้นว่ามันจะตีเราแบบตี miss ตลอดไหม ถ้าตี miss ตลอดก็ได้อยู่ เออ มาดิ ลุ้น ปึ๊ก สุดท้าย ได้ยัง เย้ ได้มาอีกแล้วนะเพื่อนๆ ก็เท่าเมื่อกี้เลยปะเออ เท่าเท่ากันเนาะ เอ็น เค จี ได้เท่ากันเลย เมื่อกี้น่าจะ หนึ่งห้าห้าเจ็ด เนาะ อันนี้ หนึ่งห้าห้าแปด โอเค ก็สำหรับเจ้าตัวอ่าเปิดใหม่ก็ถือว่าดีอยู่นะเพื่อนๆ เอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสำหรับเกม PokeMoney นะ เราว่ารายได้มันก็โอเคอยู่นะคะ ช่วงนี้สำหรับใครที่อยากจะได้ราคาเจ้าตัว Presale ไข่ตัวนี้เป็น ยี่สิบ BUSD เนี่ย ก็อย่าลืมใส่เจ้าตัวกระเป๋าใต้ใต้คลิปนี้นะ เพื่อนจะได้ซื้ออ่าเหรียญเอ้ยไม่ใช่เหรียญสิ PokeMoney เนี่ย ยี่สิบ BUSD นะ ถ้าเพื่อนไม่ใส่เนี่ยก็จะต้องซื้อ ยี่สิบแปด BUSD นะ ก็ซื้อ สอง ตัวเกือบได้ สาม ตัวแล้วนะ เพื่อนก็เอาไปใส่กันได้นะ เพราะว่าตอนเราเอ่อเข้าเกมมาครั้งแรกที่เรา connect กระเป๋ามาเนี่ย เขาก็จะถามว่าเอ่อถามอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เออ ให้เอาเลขใต้คลิปเนี่ยไปใส่เนาะ เท่านั้นเอง เพื่อนก็จะซื้อในราคา ยี่สิบ BUSD ได้แล้วนะ เป็นราคา whitelist นะคะทุกคน อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อน see you บ๊ายบาย